สวัสดีค่ะ มาพบกับแนนที่ครัวบ้านยายเป๊อะอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแนนก็ทำสาเกเชื่อมกระทะเบ้อเร่อเลยค่ะ เพราะออเดอร์เข้ามาแบบหลายสิบกล่องมากๆเลย แล้วก็แนนทำแบบไม่หวานจนเกินไปนะคะ ราดด้วยน้ำกะทิแบบเค็มๆอร่อยมากๆเลยค่ะ การทำสาเกในคลิปนี้อาจจะไม่ละเอียดสักเท่าไหร่ แต่แนนจะพยายามอธิบายให้ละเอียดนะคะ สาเกเนี่ยเราจะเลือกลูกที่แก่นะคะ ลูกที่แก่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ส่วนลูกที่อ่อนเนี่ยเขาก็จะมีสีเขียวแบบนี้นะคะ เราเลือกลูกที่แก่เนาะ แล้วนำมาปอกเปลือก เอาไส้ข้างในออกนะคะ แล้วก็นำไปแช่ด้วยน้ำปูนค่ะ เป็นน้ำปูนใสนะคะ แช่ทิ้งเอาไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง ก่อนที่เราจะนำไปเชื่อมค่ะ วันนี้ใช้กระทะใบใหญ่นิดนึงนะคะ เราจะใส่น้ำตาลไปก่อนเลยค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็เคี่ยวให้น้ำตาลเป็นสีคาราเมล เพราะว่าเวลาเรานำไป เชื่อมเนี่ย สีเขาจะได้สวย แล้วหลังจากนั้นก็นำน้ำเปล่านี่แหละค่ะ ใส่เข้าไปใน น้ำเชื่อมหรือว่าน้ำตาลที่เราเคี่ยวเป็นคาราเมลแล้วนะคะ เราชิมน้ำเชื่อมให้ออกรสชาติหวานค่ะ แต่ไม่ต้องหวานจนเกินไป เพราะว่าแนนก็ใช้วิธีการชิมเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยวน้ำเชื่อมเนี่ยให้แห้ง เพราะว่าความหวานจะเพิ่มขึ้นไปอีก แนนก็ใส่น้ำตาลเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่า ยังไม่หวานพอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสาเกยังไม่จมน้ำเลยค่ะ เราก็จะเพิ่มน้ำและเพิ่มน้ำตาลไปอีก แล้วก็เพื่อนๆก็ลองใช้วิธีการชิมดูนะคะ ความหวานนี่ตามชอบเลย ถ้าหากว่าหวานเยอะๆเนี่ย เนื้อสาเกจะใสสวยมากๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดหวานน้อยๆเนี่ย เนื้อเขาอาจจะไม่ใสเท่ากับหวานเยอะนะคะแต่แนนก็ใช้วิธี
หัวกะทิคั้นสดจ้ะ
การชิมแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ส่วน น้ำกะทินะคะ เราใช้หัวกะทินะคะ เคี่ยวแล้วก็ใส่ แป้งข้าวเจ้าไปนิดนึงนะคะ ให้มันข้นๆเนาะ แล้วก็เติมเกลือเข้าไปค่ะ ชิมให้รสชาติออกเค็ม แต่ไม่ต้องเค็มมากนะ เค็มแบบ นัวๆสักนิดนึงนะคะ ให้ออกรส เพราะว่ามันจะตัดกับรสชาติของสาเกที่เราเชื่อมเอาไว้นะคะ อันนี้ผ่านไปประมาณสัก1ชั่วโมงแล้วนะคะ เราใช้เตาถ่านเชื่อมนะคะ เชื่อมแบบไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำจะแห้งขอด แต่ก็ไม่ต้องแห้งมากเนาะ เวลาเราตักเสิร์ฟเนี่ยมันก็จะตักยากนิดนึง แล้วก็พอได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็นำมาจัดใส่กล่องแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟลูกค้านะคะ ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแนนจะตอบให้ละเอียดมากกว่าในคลิปนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะที่มันสั้นไปนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย